สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับคลิปกาชา Wuthering Waves กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ patch สองจุดแปด ได้อัปเดตเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกาชาน้องจีสะกันนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงกาชากันก็เหมือนเดิม ถ้าใครชอบคอนเทนต์ของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยาก support ค่าขนมให้เราก็มีลิงก์ donate อยู่ใน description เลยนะคะ อ่า ทีนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูตู้กาชากันเลย อ่า น้องจิสะเนาะ เป็นฮาวอก ซึ่งก็ตอนนี้เราก็มีเพชรอยู่ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด แล้วก็เศษที่ไปซื้อมาจากร้านค้า เจ็ดเศษเนาะ อ่า ก็ถ้าใครได้ดู short ของเรา ก็จะเห็นว่าเราหลุด rate ตู้พี่ชิวหยวน เพราะฉะนั้นตู้จิสะเราก็จะมีการันตีแบบฉ่ำๆเลยนะคะ แต่ทีนี้ออกไวหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อ่า ก็อธิษฐานเอาเด้อ นะ คือก็อยากได้อาวุธแหละ แต่ถ้าตัวออกช้าก็คงถือตู้ถาวรไปตาม step นะ คนเกลือๆ อ่า ถ้างั้นก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ไปครับ อือหือ อาจจะยังนะ น่าจะลึกแหละ ตามสเต็ปของเรา เกมที่เกลือที่สุด เศร้าจุงเบย เฮ้อ เปิดไปเรื่อยๆ ว่าไปละ เปิดน้องจีสะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไปเล่นกับทีมไหน ยังหรือ โอ้โห ขนาดว่ามีการันตี แรงเวอร์ เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาต เรา เรามีอยู่ ยี่สิบ กว่าเศษเลยเหรอ เออ เราต้องใช้เท่าไหร่ อ่ะอ่ะ แลก แลกมาสิบก่อน โอเค มาละ
トレーニングでも健康管理でも大歓迎さ。
ตกใจ
俺が手伝う。
ลุง ลุงทำหนูตกใจเนี่ย
これはこれはごひいき様。今日は何がご入り用で？
อยากดูแอนิเมชันกาชาน้องจิสะ
この閉ざされた世界は私が切り開きましょう。
วิเพลงอนิเมะอนิเมะมากอะ ลิ้นพันเลยอนิเมะอนิใจเออ น่ารัก อ่ะสคริปต์เขาไม่แถมให้เราอยู่แล้ว จริงๆมัน เออเราเปิดได้นี่ อาจจะยังนะ อุ๊ย จำได้ว่าเหมือนเปิดค้างไว้ที่ตู้ยูโน่หรือเปล่า ยี่สิบสามสิบโล กรรไกร อาวุธเกรอะ ไม่มีอยู่แล้วนี่เออแถมอะไรไม่มี เย่ เอาเป็นว่าเรา ได้น้องจิสะกับอาวุธมาครบนะ อ่าท่านก็ อืมก็ยังไม่รู้ว่าจะจัดทีมอะไรแต่ว่าก็ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอเวลาไปอัพตัวละครสักครู่นะคะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อัพน้องจิสะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องจิสะเราก็จะมี Attack อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด มีคิเรท หกสิบเก้าจุดเจ็ด มีคี damage สองร้อยสามสิบสี่จุดสอง นะคะ อ่าอาวุธก็อาวุธประจำตัว Echo ก็จะใส่เป็นสองเซตนี้นะคะ อ่า เป็นเซตใหม่สามชิ้น แล้วก็เป็นเซตฮาวอกสองชิ้นนะคะ ส่วน stat ก็ประมาณนี้ ใส่ไปก่อนเนาะ stat ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น แต่ว่าพอเล่นได้ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตัว skill ก็อัพเต็มหมดเลย เนื่องจากทรัพยากรเยอะแยะมาก ก็อัพไปให้หมดเลย กลุ่มดาวก็ไม่มี อ่า นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เนาะ อ่า ถ้างั้นทีมที่เราจะเล่นก็ ขอลองเป็นทีม ที่อยากเล่นเป็นการส่วนตัวแล้วกันคือ ฮาวอกล้วน อ่า ก็จะเป็นน้องจิสะ โฟโลวา แล้วก็คาเมเลียนะ อ่า ตามที่เห็นด้านขวาเลย ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปลอง test กัน
消し去ります。予備白の合図よ。
神の恩寵だ。
合奏準備。
その身を切り裂きのズレを修正します。切り刹那のひらめき。想定外。まだ来ます。崩壊させます。面白い根性じゃない。口ずさむ過ぎし日の残響。
芽生えの時。その命、私の花の養分にしてあげる。
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปกาชาน้องจีสะซึ่งน้องก็เป็นตัวละครฮาวอกดาบใหญ่เนาะ อ่าแล้วน้องก็เป็นตัวละคร support ด้วยแจกโล่แจก heal ถือว่าเป็นตัวละครที่ช่วยชีวิต คนที่เล่นเกมแบบลิงแบบเรา อ่าแล้ว damage ส่วนตัวน้องก็ไม่ได้แย่ด้วยนะ เออก็ถ้าใครที่ มีตัวละครใน ไอ ดี น้อยตัวละคร support อะนะเออถ้ามีตัวละคร support น้อยน้องก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลย นะ ส่วนดอกไม้อัพเวลของน้องก็เดี๋ยวถ้าเล่น quest หลักอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีแจกในอีเวนต์อีกเพราะฉะนั้นใครที่อยากอัพน้องเป็นเลเวลเก้าสิบแบบ first day ก็ไม่ต้องห่วงกันนะคะดอกไม้มีพออัพแน่นอน แต่คลิปนี้เดี๋ยวพอลงไปก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละนะเออแต่ถ้าใคร ยังไม่รู้ก็ก็แจ้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> ส่วนคลิปกาชาต่อไปก็ต้องรอดูดริฟก่อนเนาะ เออนี่ก็ patch ใหม่ก็เพิ่งมาเป็นวันแรก ดริฟก็ต้องรออีกสักพัก เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องรอต่อไปนะ ว่าตัวละครไหนจะมา เออดีไซน์จะเป็นยังไงถูกใจหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอต่อไปนะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวขอจบคลิปกาชาน้องจิสาไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ